สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KOT Channel ครับ KOT Channel ก็ในคลิปนี้นะครับ เราอยู่กันในเกม Genshin Impact นะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ย
仕掛けは十分。
ก็ตัวละครใหม่เข้ามานะก็คือ
そろそろ回収するとしましょう。
Yelan ของเรานั่นเองนะครับผมรุ้งหมอกกลางเวหานะ ก็มาพร้อมกับเซียวนะครับผมคำเชิญอันสว่างไสวนะครับผมยักษาผู้พิทักษ์กับกล้วยไม้งามกลางหุบเขานั่นเองนะ โอเคก็วันนี้คนจะมาเปิด Yelan นะก็มีอยู่ประมาณ หมื่นเก้าพัน เพชรนะครับผมแล้วก็ดูประวัติกันหน่อยดีกว่านะ อันนี้ผมมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ามีหก สามสิบเจ็ดโรนะครับทิ้งไว้นะสำหรับล่าสุดก็เป็นอายาโตะนะแล้วก็มีสามสิบเจ็ดโรทิ้งไว้นะครับผมสำหรับตู้ตัวละครนะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับก็ถ้าเกิดเหลือๆถ้าเกิดไม่หลุดเลยก็อาจจะเปิดอาวุธต่อนะอาวุธผมเลือกแล้วเป็น Aqua นะครับผม simulacra นะครับผมนะ ก็ตัวของอาวุธเนี่ยหนึ่งสองสาม โอ้เปิดไปแค่สองหน้าเองนะอาวุธนะก็สิบสองอันนะครับผมนะล่าสุดก็ไม่ได้เปิดยาวเลยตั้งแต่ตัวของที่ อ่าของ อ่าคังุระ เวอริตี้นะครับผมของตัวยาเอะนั่นเองนะก็ ผมถ้าเกิดหลุดเลนเนี่ยก็ค่อนข้างช้ำใจหน่อยนะแต่หอกเจก็อยากได้นะแต่ถึงจะมีอันนึงแล้วก็เอามาขัดก็ได้นะนะจริงไหม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามีอยู่ประมาณสามสิบเจ็ดโลใช่ไหม สามสิบเจ็ดโลนะครับแล้วก็อีกสิบโลไปเลยนะ สิบโลจะทองไหมทองทองมาเลยได้ไหม ยังนะอ่าโอเคไม่เป็นไร สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ สี่เอ็ดขอยันเฟยนะสี่สอง สี่สามสี่สี่ สี่ห้าอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อาวุธสี่หก บาบาร่าอีกแล้วโอ้สุดยอดไปเลย สี่สิบเจ็ดนะ ห้าสิบเจ็ดนะ ขอมาเร็วๆได้ไหม โอ้ไม่มานะโอ้โหซากิฟิเชียลโบ หกสิบเจ็ดนะครับผมมาหกสิบเจ็ด โอ้โห ยันเฟยโอ้บาบาร่ามา หกสิบเจ็ดแล้ว อ่ะเปิดทีอันนะ หกสิบแปด เราจะเปิดทีละอันจนถึงพิตตี้นะหกสิบเก้า เจ็ดสิบนะฮะ เจ็ดสิบเอ็ด เฮ้ยเราไม่ได้เปลี่ยนที่เลยเออใช่เราไม่ได้เปลี่ยนที่เลย อ่าที่ไหนดีที่ไหนดี ลีเย่ลีเย่จุดสูงสุดของลีเย่แล้วกัน ลืมลืมลืมตัวละครอยู่ลีเย่เรามามอนสเตตทำไมก็ไม่รู้นะ มา เปิดตรงนี้แหละ เจ็ดสิบสอง ยังยังยังอ่ะ นั่นมึงเจ็ดสิบสามน่าจะเจ็ดสิบสามใช่ไหมลืมไปแล้ว โอ้ เจ็ดสิบสี่นะ ห่างนะ อุ้ยอย่าอย่าอ่ะพิตตี้แล้วพิตตี้แล้วเจ็ดห้ามาแล้วต้องมาแล้วเนี่ย ยังเหรอเนี่ย เจ็ดสิบหกคอยานเพื่อนไม่ออกมาสักตัวเลย ต้องมาแล้วท้องท้องขออย่าหลุดเลทอย่าหลุดเลทอย่าหลุดเลทเลย ไม่หลุดเลทด้วย อ๋อสุดยอด สุดยอดไปเลย อ่ะ เจ็ดสิบหกโลไม่หลุดเลทอ่ะดีใจนะครับผมดีใจมา เดี๋ยวจะไปเปิดธนูกันต่อนะ ธนูเรามีแค่สิบโลนะ ยี่สิบ อ่ะ สามสิบขอออกเลยได้ไหมออกเลยได้ไหมท้องท้องท้อง สี่สิบอย่าลึกอย่าลึกอย่าลึกสี่สิบก็ต้องมาแล้วเนี่ยมาแล้ว ห้าสิบ มามามาเร็วมามามา ชงหยุนเนาะหกสิบหกสิบแล้วหกสิบแล้วต้องมาแล้วมาโอ้โห อ่ะ หกสิบเอ็ดนะ หกสิบสอง มาแล้วขอ เอาข้อซิมูลค่าเอ้ยไม่หลุดสักอันเลยเอ้ย สุดยอด โอเคถึงจะเข้ามิติเลยแต่ไม่หลุดสักอันเลยผมดีใจละดีใจละดีใจมากๆโอ้ยโอ้โหเตรียมใจหลุดแบบเตรียมใจหลุดหอกมาเต็มที่เลยเนี่ย คืออยากได้หอกเซียวอะ แต่ไม่ออกอะเออไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับ คือยังไม่ได้เอาไปยังไม่ได้หาของอัพไอ้นี่ด้วยธนูด้วยนะของ Yelan เนี่ยยังไม่ได้หาของอัพธนูให้ด้วยนะ คือไม่มีคือไม่คิดว่าไม่คิดว่าตัวเองจะได้อะ ดูมันช่างเหมือนกันเลยจริง ดีไซน์ ว้าสุดยอดไปเลย พลังเชื่ออ่ามันความสามารถพลังชีวิตเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ และเมื่อมีศัตรูอยู่ในบริเวณใกล้เคียงความเสียหายที่ตัวละครที่ใช้อาวุธนี้ สร้างจะเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาเราดูดีว่าเรามีของอัพให้น้องหรือเปล่านะ นั่นเนี่ยมีแค่สิบเอ็ดอันนะรู้สึกว่าจะไม่มีเลยนะ เออรู้สึกว่าจะไม่มีเลย มาดูความสามารถอันนี้ Lifeline Lingering Lifeline นะครับผมเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วต่อเนื่อง นะ อันนี้คือถ้ามีประเภทธาตุของตัวละครหนึ่ง สอง สาม สี่ พลังชีวิตสูงสุดหกสิบสอง สิบแปด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหรออันนี้ก็สี่ธาตุใช่ไหม ตลอดช่วงเวลาคงอยู่ของ Exquisite Throw จะทำให้ ตัวละครของตนเองที่เข้าร่วมการต่อสู้ในขณะนั้นสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และจะเพิ่มขึ้นอีก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในทุกหนึ่งวินาทีโดยจะเพิ่มความเสียหายที่ตัวละครสร้างได้มากสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระหว่างช่วงเวลาคงอยู่ของเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ที่กล่าวถึงข้างต้นจะหายไปเมื่อปล่อย Depth Carrion Dice อีกครั้ง ก็คืออันนี้นั่นเอง คำขอลีเย่เพิ่มยี่ที่ใช้เวลา ยี่สิบ ชั่วโมงได้รางวัลตอบแทนเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เอก็สำหรับพวกไอ้เนี่ยเลเวลอะไรพวกผมเตรียมของไว้หมดแล้วแหละแต่ว่าตัวอาวุธเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะเปิดได้จริงๆไงก็เลย ไม่ได้นี่เท่าไหร่นะ นี่ของก็เตรียมไว้หมดแล้วนะฮะ อ่ะสุดยอดไปเลยนะ แล้วก็พรสวรรค์ก็เตรียมไว้แล้วกลุ่มดาวดีกว่าไปดูกลุ่มดาวกัน จำนวนที่ใช้ Lingering Lifeline ก็คือ skill E เพิ่มขึ้นนะเป็นสองครั้ง อ๋ออันนี้ก็คือเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งดอกเหรอก็คือจากปกติสามเป็นสี่ใช่ไหม นี่เพิ่ม ตามจำนวนของศัตรูที่ถูก lifeline ทำสัญลักษณ์ในแต่ละครั้งที่มีสัญลักษณ์จะระเบิดทำให้ พลังชีวิตสูงสุดของตัวละครทั้งหมดในทีมเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา ยี่สิบห้า วินาที โอ้เพิ่มได้สูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ โอ้โห เยอะมากอะ หลังจากอันนี้ หก ดาวเราที่เราไม่มีทางเอื้อมถึงนะฮะ Dave Carrion Dice นะครับผม Yelan จะเข้าสู่ Mastermind การโจมตีปกติของ Yelan จะเปลี่ยนเป็นการยิง Breakthrough Barb ที่มีความพิเศษซึ่งลูกศรแบบนี้จะมีคุณลักษณะคล้ายกับ Breakthrough Barb โดยความเสียหายที่สร้างจะถูกมองว่าเป็นความเสียหายของการใช้โจมตี ซึ่งสร้างความเสียหายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหาย Breakthrough Barb ปกติ สถานะ Mastermind จะคงอยู่ได้นานที่สุด ยี่สิบ นาที และจะหายไปเมื่อ Yelan ยิงสุดลูกศรไป ห้า ดอก อืม แต่ Yelan ยิงเร็วอยู่นะ เออ โอเคนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะ โอ้สุดยอดได้ Yelan มาแล้วไหนเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้จ้า เปลี่ยนได้จ้า เปลี่ยนได้จ้า ไอ้ยาโต่ยเรียก Yelan มาได้จริงๆธาตุน้ำมันจะดึงดูดธาตุน้ำด้วยกันนะครับ
新しい情報でも聞きに行きます。
เบิ่มเบิ่ม อืม น้ำหยอม ดูท่าเดินเซ็กซี่ของเขาสิ ชอบตอนวิ่งวิ่งแบบมันดูวิ่งไวแล้วก็แบบ อือหือ สุดยอดไปเลย นะ โอเค อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมขอตุบอัพเซเว่นแล้วก็อัพอาวุธก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องไปลงรันอาวุธแล้วนะ โอเค ก็คลิปนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลย ถึงแม้จะโดนมาประมาณ pity rate ทั้งคู่เลยนะ แต่ว่าก็โอเค ออกมาก็โอเคทั้งคู่นะครับผมนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม Subscribe ให้กับช่องของผมและคลิปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ